มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับการรีวิว แอร์ไฮเออร์ วันนี้จะเป็นรุ่น Clean Cool รุ่น VTRA Series นะครับ Air Smart Home ที่มาพร้อมกับสโลแกนเย็นเร็วเย็นไวประหยัดพลังงาน จะมีฟังก์ชันอะไรบ้างนะ สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับพวกเราทีมงาน AirService อีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว แอร์ไฮเออร์ Clean Cool รุ่น VTRA Series นะครับ Air Smart Home นะเป็น Air รุ่นปี 2021 ซึ่งผมขอบอกเลยว่ารุ่นนี้เขาพัฒนามาจากปีที่แล้ว ซึ่งรุ่นของปีที่แล้วเนี่ยผมต้องบอกเลยว่ามาแรงสุดๆ ขายหมดขายหมดขายหมดตลอดเลยจริงๆ ผมยังแบบโอ้โห แล้วมาปีนี้เขามีการพัฒนาขึ้นมาอีกขั้นหนึ่งให้มันทำงานดียิ่งขึ้นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์แบบเราๆมากขึ้น ซึ่งผมอยากรู้แล้วแหละจริงๆว่ามันทำงานยังไง เราจะไปดูกันเลยดีกว่า แต่ก่อนที่เราจะไปกด Subscribe กดติดตามให้ผมก่อน กดแค่ครั้งเดียวก็พอ ถ้าคุณกด 2 ครั้งมันจะไม่ Subscribe ให้ผมนะ กด 1 ครั้งพอ โอเค แล้วถ้าสมมติคุณดูคลิปนี้แล้วคุณชอบ คุณสามารถสอบถามเพิ่มเติมทางศูนย์ก็ได้นะ หรือจะไปสอบถามที่แอป AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้วนะครับ วันนี้ทั้งระบบ Android และ iOS นะครับ ลองเข้าไปสอบถามกันดูได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มเลยดีกว่า เพื่อจะได้ไม่เสียเวลาไปดู
AirService แอปรวมร้านแอร์ใกล้บ้านคุณ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้
เอาละครับแล้วเราก็เข้ามาสู่หน้าตัว body ของ แอร์ไฮเออร์ Clean Cool รุ่น VTRA Series แล้วนะครับมาดูกันเลยดีกว่า ผมขอขยายนิดนึงนะนั่นคือนี่ตัว body มันก็จะเป็นแบบ body สีขาวปกติอยู่แล้ว แล้วก็มีสัญลักษณ์โลโก้ Haier อยู่ตรงกลาง เป็นโลโก้สัญลักษณ์ของเขาเลย แล้วส่วนด้านข้างเนี่ยที่ผมเห็นเนี่ยเทาๆผมไม่แน่ใจว่ามันเป็น แถบเทาหรือว่ามันเป็นเงานะ แต่ก็ทรงมันก็จะประมาณนี้ ส่วนฝั่งขวาด้านล่างที่คุณเห็น3ปุ่มนั้นนะมันไม่ใช่เป็นปุ่มนะครับ มันเป็นแบบสัญลักษณ์แสดงการทำงานของเครื่อง โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าแล้วมันมีฟังก์ชันอะไรน่าสนใจบ้างไปดีกว่ารีบๆไปกันเลย อย่างแรกเลยนะครับที่เขาภูมิใจนำเสนอมาสำหรับแอร์ไฮเออร์ Clean Cool VTRA นะก็คืออย่างแรกฟังก์ชันการทำความสะอาดเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติ ปรับอุณหภูมิให้ลดต่ำลงจนเกิดเป็นน้ำแข็งปกคลุมภายใน เพื่อชะล้างสิ่งสกปรกสะดวกและง่ายต่อการใช้งานเพียง 20 นาที คุณกดปุ่ม Self Cleaning การทำงานของมันคือมันจะหยุด ทำงานนะครับ คือตัวแอร์น่ะพัดลมมันจะไม่ทำงานนะ จะหยุดทำงานทันที แล้วความเย็นน่ะมันจะทำงานโดยการไปปกคลุมแผงคอยเย็น คือแผงตัวที่ทำความเย็นเนี่ย ให้มันเกิดเป็นน้ำแข็งขึ้นปกคลุมเป็นน้ำแข็ง พอเสร็จเป็นน้ำแข็งทั้งแผงแล้วเนี่ย มันจะละลาย น้ำแข็งมันจะทำการละลายน้ำแข็งนี้เพื่อให้น้ำแข็งละลายกลายเป็นน้ำเพื่อให้น้ำเนี่ยมันเข้าไปทำความสะอาดตามซอกขี้แผงเนี่ยที่มันเกาะอยู่เนี่ย ทำความสะอาดมันลงไปลงที่ถาดน้ำและไหลออกสู่แผงข้างนอกนี่คือการทำงานของมันแล้วเวลาที่ใช้ในการทำงานเนี่ยเพียงแค่ประมาณ 16-20 นาทีเท่านั้นอันนี้ผมถามจากศูนย์มาเลยนะโดยตรงเลยนะครับอันนี้ไม่ผิดไม่เพี้ยนแน่นอนเดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าว่าแล้วนอกจากนี้มันมีอะไรอีกนะครับไป อย่างต่อมาเลยก็คือระบบ Turbo Cool เร่งความเย็นให้เร็วมากขึ้น 47% เย็นเร็วเพียงนิ้วสัมผัสคือเขาจะมีปุ่ม Turbo Cool เนี่ยเวลาคุณเข้ามาจากออกไปข้างนอกมาแล้วกลับบ้านมาห้องคุณร้อนๆคุณเปิดแอร์กดเพิ่มแล้วกด Turbo Cool เข้าไปปึ้ง เขาบอกว่าจะกลับมาเย็นภายใน 5 นาทีเหมือนแอร์ที่เปิดมาแล้วประมาณ 15 นาทีเลยนะ นี่คือใช้เวลาเพียงแค่ 5 นาทีเย็นเหมือนเดิมปิ้งผมย้ายฝั่งตัวเองมานิดนึงนะ มาที่เทคโนโลยียับยั้งแบคทีเรียด้วยระบบ Silver Ion ด้วยเทคโนโลยีนาโนไอออน Silver Ion สารต้านจุลชีพเพื่อฆ่าเชื้อแบคทีเรียและทำลายความสามารถในการแพร่พันธุ์ของแบคทีเรียถึง 99.9% เพื่อแก้ปัญหาการเกิดแบคทีเรียก็คือตัวนี้เนี่ยมันเป็น ระบบเขาเรียกว่า เหมือนฆ่าเชื้อแบคทีเรียตัวเองได้อะก็คือมีตัวสารไอออนเนี่ยแหละนะที่เขาเรียกว่า silver ion เนี่ย พัฒนาขึ้นมาเพื่อให้ทำลายสารฆ่าเชื้อแบคทีเรียเพราะว่าแอร์พวกนี้พอเราไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับหรือว่าพอเราใช้เป็นนานๆเนี่ยมันจะสกปรกแล้วมันก็จะเป็นศูนย์รวมพวกเชื้อแบคทีเรียไวรัสทั้งหลาย อันนี้เขามีตัวเนี้ยไว้กำจัด ฆ่าเชื้อแบคทีเรียถึง 99.9% นั่นเองนะแปลว่านั่นคือ ถ้าสมมติว่าคุณมีลูกเล็กหรือว่าคุณเป็นโรคภูมิแพ้หรือหายใจไม่ค่อยสะดวกหรือว่ามี เกี่ยวกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เขาเรียกว่าโรคภูมิแพ้แหละเนาะนั่นแหละอันนี้มันสามารถช่วยให้คุณหายใจได้สะดวกมากขึ้นมันไปฆ่าเชื้อนะครับ ดีนะปิ้ง เด้งกลับมาผมกลับมาอยู่ฝั่งเดิมแล้ว โอเคแล้วก็ระบบต่อมาคือระบบ Comfortable Sleep ฟังก์ชันที่ช่วยปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมในขณะนอนหลับให้ความรู้สึกสบายพักผ่อนได้อย่างเต็มที่ตลอดคืน ก็คือผมอธิบายอย่างนี้ตามรูปเลยนะถ้าสมมุติว่าผมเปิด อยู่ที่ 24 องศาแล้วผมจะนอนเนี่ยผมไปกดปุ่ม Sleep Mode ภายใน 1 ชั่วโมงแรกจะยังคงอยู่ที่ 24 องศานะครับแต่หลังจากชั่วโมงแรกไปถึงชั่วโมงที่2เนี่ยอุณหภูมิจะเพิ่มขึ้นอีก 1 องศาเป็น 25 องศาแต่หลังจากชั่วโมงที่ 2 ไปจนถึงชั่วโมงที่ 8 เนี่ยมันจะลดเพิ่มอีก 1 องศาเป็นที่ 26 องศา ก็คือจากชั่วโมงที่ 2 ไปถึงชั่วโมงที่ 8 คืออีก 6 ชั่วโมงนั่นเองนะ มันจะ เพิ่มอุณหภูมิให้เราทำให้เราอ่ะเวลาเรานอนมันไม่หนาวเกินไปอ่ะก็คือมันหลับสบายมากขึ้นก็คือ comfortable sleep ทำให้การนอนเรามันสะดวกสบายมันหลับสบายมากยิ่งขึ้นนะ ต่อมาก็คือระบบ Hyper PCB ที่สื่อของการออกแบบที่ช่วยควบคุมความผันผวนของแรงไฟฟ้าและความเสียหายอื่นๆ ที่อาจจะส่งผลให้เครื่องปรับอากาศทำงานผิดปกติ คุณจึงมั่นใจได้ว่าเครื่องปรับอากาศไฮเออร์จะสามารถทำความเย็นได้ด้วยอุณหภูมิคงที่แม้ในสภาพแวดล้อมและอากาศที่เลวร้าย ผมขยายความแบบนี้เลยก็คือว่าปกติแล้วเนี่ยคนเรามักจะกลัวเวลา ฝนตกฟ้าผ่าฟ้าร้อง มักจะชอบปิดทีวีปิดแอร์ปิดทุกอย่างเครื่องใช้ไฟฟ้าน่ะ เพื่อกลัวกันว่ามันจะมาฟ้าผ่าแล้วทำให้เครื่องทีวีเครื่องใช้ไฟฟ้าของเราเจ๊งเครื่องแอร์ของเราเจ๊งรุ่นนี้เขาออกแบบพัฒนาให้มันทนทานมากยิ่งขึ้น แปลว่าคุณสามารถใช้งานแอร์ได้แม้ฟ้าผ่าแม้ฟ้าร้องแม้ฝนตกหนักแค่ไหน คุณก็สามารถเปิดแอร์ได้นะครับเขาการันตีมาแบบนี้นะ แล้วก็มีการรับประกันคอมเพรสเซอร์ 10 ปี และประกันตัวเครื่อง 5 ปีนะครับ มาดูฝั่งซ้ายตรงนี้นิดนึงเป็นที่เขียน R32 ก็คือระบบน้ำยา R32 เป็นน้ำยาแอร์ตัวใหม่ ลดโลกร้อนรักโลกนั่นเองนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างดีกว่าครับว่าแล้วรุ่น VTRA เนี่ยมันมีไซส์มีขนาดกี่ BTU อะไรยังไงบ้างนะโอเคมาเริ่มต้นที่ 9,000 BTU ครับเป็นขนาดเล็กสุดของรุ่น VTRA นะและต่อมาก็เป็นขนาด 12,000 BTU ต่อมาคือ 18,000 BTU แล้วอันสุดท้ายใหญ่ที่สุดของรุ่นนี้คือ 24,000 BTU นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าแล้วแต่ละ BTU เนี่ยมันมีขนาดตัวเครื่องเท่าไหร่ เพราะเวลาเราจะไปติดตั้งเนี่ยเราจะได้เตรียมพื้นที่หน้างานถูก เพราะบางทีถ้ามันเล็กเกิน แอร์ใหญ่ไปพื้นที่น้อยเกินไปมันติดไม่ได้พอเราซื้อมามันคืนเขาไม่ได้นะครับเราไปดูกันดีกว่าไปมาเริ่มกันเลยนะครับ ตัวคอยเย็นก่อนนะ ตัวภายในนั่นเองนะ ขนาด 9,000 BTU อยู่ที่ 82 คูณ 19.5 คูณ 28 เซนติเมตร ผมพูดเป็นเซนติเมตรนะครับ เพราะว่าที่คุณเห็นเนี่ยมันเป็นมิลลิเมตรนะ ผมแปลงมันเป็นเซนติเมตรเพราะมันจะง่ายต่อการวัดขนาดของคุณ เพราะเวลาคุณหยิบ ตลับเมตรมาเนี่ย คุณมองเป็นเซนติเมตรมันมองดูง่ายกว่ามิลลิเมตรนะโอเค แล้วเดี๋ยวไปต่อกันที่ขนาด 12,000 BTU เลย ขนาดจะอยู่ที่ 86.5 คูณ 20 คูณ 29 เซนติเมตรนะครับ นะ แล้วก็ไปต่อที่ขนาด 18,000 BTU มันจะอยู่ที่ 91 คูณ 21.5 คูณ 30.5 เซนติเมตรนะครับ และขนาดสุดท้าย 24,000 BTU มันจะอยู่ที่ 111.5 คูณ 24.8 คูณ 33.6 เซนติเมตรแล้วก็มาดูกันต่อที่คอยล์ร้อนคอมเพรสเซอร์กันบ้างดีกว่าว่ามีขนาดเท่าไหร่กันบ้าง เช่นเดียวกันนะครับ พื้นที่ข้างนอกมันพอที่เราจะวางแอร์หรือเปล่า ถ้าไม่พอซื้อมามันเสียเงินฟรีเพราะมันคืนไม่ได้นะ ไปเริ่มต้นเลยที่ขนาด 9,000 BTU ไซส์มันจะอยู่ที่ 70 คูณ 24.5 คูณ 54.4 เซนติเมตร เช่นเดียวกันกับตัว 12,000 BTU ครับ ขนาดก็จะอยู่ที่ 70 คูณ 24.5 คูณ 54.4 เซนติเมตร เช่นกันขนาดเท่ากันนะ 2 รุ่นนี้ 9,000 กับ 12,000 มาต่อที่ 18,000 BTU ไซส์จะอยู่ที่ 80 คูณ 27.5 คูณ 55.3 เซนติเมตร และอันสุดท้ายขนาด 24,000 BTU ไซส์จะอยู่ที่ 89 คูณ 35.3 คูณ 69.7 เซนติเมตรนะครับ ลองดูกันนะครับว่ามันพอดีกับพื้นที่ของคุณหรือเปล่านะครับ และอย่างสุดท้ายที่ผมชอบมากคือเขามีระบบ Haier Care คือระบบ call center นะครับ คือเวลามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถโทรไปสอบถาม call center ได้เลย ไม่ว่าจะเป็นระบบการซ่อม อาการเป็นแบบนี้เป็นยังไง แอร์รุ่นนี้ขนาดเท่าไหร่สงสัยอะไรตรงไหนถามเขาได้หมดเลยนะที่เบอร์ 1789 ผมก็เคยโทรไปสอบถามเขาหลายครั้งนะครับ จบไปแล้วเรียบร้อยครับสำหรับการรีวิว แอร์ไฮเออร์ Clean Cool รุ่น VTRA Series เป็นยังไงบ้างครับ ผมว่าน่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ เพราะว่าด้วยการทำงานที่ผมว่ามันทำงานค่อนข้างง่าย แล้วก็ฟังก์ชันมันไม่ได้เยอะมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เราจริงๆแหละเนาะก็สำหรับใครที่ชอบนะครับ ก็ลองไป ศึกษาเพิ่มเติมดูหรืออาจจะสอบถามที่ศูนย์บริการเขาเลยก็ได้เนาะก็แล้วกันนะครับที่ชอบก็กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามให้ผมทีนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมทีผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ทุกคนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปก่อนดีกว่าไม่อยากรบกวนคนอื่นมากแล้วไปเจอกันต่อคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
คุณเคยไหม อยากจะหาร้านแอร์ แต่หายากเหลือเกิน